ความสุขสร้างง่ายๆ ในยามที่เข้าสู่วัยทองนะคะ หาเรื่องง่ายๆค่ะที่ทำให้เรามีความสุขและทำให้ได้ในทุกๆวันค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะคะ อย่างกิ่งชอบเรื่องของการร้องเพลงค่ะ ก็หาคาราโอเกะในเน็ตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เปิด แล้วก็ร้องออกมาอย่างมีความสุขค่ะ ชีวิตเราก็ง่ายๆเท่านี้แหละค่ะ ก็คิดอยู่นะ จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ เพื่อนๆลองดูนะคะ ลองหาสิ่งที่เราชอบแล้วทำอย่างมีความสุขในทุกๆวัน เพราะความสุขมันง่ายแค่นิดเดียวค่ะ